المحمدية
เมื่อคืนมีสามศาสนา
وإظهاره وخصها القريب المجيب وأينعت الثمار وأن النبات.
กลุ่มมุสลิมจังหวัดตราดท่านอาจารย์สมานอาจารย์อุสมานอาดัมนะครับจะกล่าวต้อนรับ และก็มีผู้ทรงคุณค่าที่เคยชนะเลิศในการนานาชาติทูนิเซียมาแล้วด้วยนะครับตอนนี้ ท่านมาถึงที่นี่แล้วแล้วก็ได้ร่วมทำพิธีทำมาวิเป็นพิธี
الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب.
ประธานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีที่เปิดป้ายอาคารในวันนี้ด้วยความยินดีครับในนามของพี่น้องชาว
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเคารพ ท่านอาจารย์อรุณบุญชม วันนี้ มีผู้แทนนะครับของวัฒนธรรม จังหวัดตราด นะครับท่านผู้กำกับสภ.แหลมงอบ นะครับแล้วก็ กลุ่มสตรี มุสลิม นะครับ พาสตรีวันนี้ก็มีการสัมมนาสตรีด้วยนะครับ ท่านสจมาโนชสมนัส เป็นสจของจังหวัดนนท์ที่ต้องขออภัยผมไม่สามารถที่จะเอ่ยนาม ทุกท่านได้ นะครับก็นะครับที่ให้เกียรติต้อนรับท่านอาจารย์อรุณบุญมุสลิมในจังหวัดตราดก็มีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ครับโดยประมาณนะครับซึ่ง กระจัดกระจาย อยู่หลายอำเภอ ด้วยกันนะครับก็ทำดีนะ วันนี้นะครับจริงเราก็ได้รับความร่วมมือ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดท่านวิเชียรต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้และโดยเฉพาะยิ่งท่านประธานในพิธีซึ่งก็ผมก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน นะครับ
الله من الشيطان الرجيم. الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำตราด และผู้ใหญ่บ้าน ในหมู่ที่ห้า แหลมทองหลางพงษ์ทองสาริผู้กำกับการ สถานีตำรวจ ภูธร แหลมงอบ กับผมมีความรู้สึก ยินดี และปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่วันนี้ได้มีโอกาส มาร่วมในพิธี เปิดป้ายอาคารมัสยิด นูรุลมูบีน บ้านแหลมทองหลาง ในวันนี้ซึ่งถือเป็นวันที่ มีบารอกัตมีสิริมงคล เป็นอย่างยิ่ง และจากการที่ได้รับฟัง รายงานของท่านผู้ใหญ่บ้าน ฟารุกปานทอง ก็ได้ทำให้ทราบความเป็นมา ความรักความสมัครสมาน ความสามัคคีความเสียสละ ของ พี่น้อง ที่ได้มา ตั้งรกรากอยู่ณสถานที่แห่งนี้ มาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ถึงหนึ่งร้อยสามสิบปีมาแล้ว แน่นอนเหลือเกินว่าแต่ละ ชุมชนมุสลิมนั้น เมื่อมีชุมชนเกิดขึ้น ก็จำเป็นที่จะต้องมีมัสยิด เป็นไปตาม หลักการของศาสนา ซึ่งมีหะดีษจากพระนางอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาบทหนึ่ง ที่ ที่ได้กล่าวว่า อามะรอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บินาอัลมาซายิดฟิดดูร วะอันตุนัซฟะวะอันตุฏอยบะ รอวาอุอิบนุมายะห์ ซึ่งมีความหมายว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช้ให้มีการสร้างมัสยิด สร้างที่ไหนฟิดดูร ในชุมชน เมื่อมีชุมชนเกิดขึ้น มีหลายๆบ้าน หลายๆคนหลายๆครอบครัวมาอยู่ ร่วมกัน ก็ให้จัดสร้างมัสยิดขึ้นมา เพื่อที่จะได้ใช้เป็นสถานที่ ในการประกอบอามัลอิบาดะห์ เป็นสถานที่ในการพบปะ แลกเปลี่ยน ความรู้ความคิดเห็น ที่จะสร้างและพัฒนา ชุมชนให้มีความเจริญความก้าวหน้า และภาคผลของการสร้างมัสยิดนั้น ยิ่งใหญ่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่ามันบานามัสยิดันลิลลาห์ กะมัสรัส กอตาตกอตาติน เอาอัศกร บานัลลอฮุละฮู บัยตันฟิลญันนะห์ มันบานามัสยิดันลิลลาห์ กะมัฟฮะซีกอตาติน เอาอัศกรบานาละฮูบัยตันฟิลญันนะห์ ผู้ใดได้สร้างมัสยิด ขึ้นมา โดยมีเจตนาเพื่อการอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความอิคลาสเพื่ออัลลอฮฺ แม้จะมีขนาดเท่าเพียงรังนก หรือเล็กกว่านั้น อัลลอฮฺตะอาลาก็จะสร้าง ปราสาทหลังหนึ่งให้แก่พวกเขาในสวรรค์ ฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ ที่ได้มาพบเห็น อาคารมัสยิด ที่มีความสวยงาม ที่พี่น้องมุสลิมทั้งใน ท้องที่และ พี่น้องมุสลิม จากส่วนต่างๆได้ร่วมกันบริจาค ซึ่งต้องใช้งบประมาณถึงสิบห้าล้านบาท และได้ใช้ เวลา ในการก่อสร้างด้วยความอดทนด้วยความสบัด เป็นเวลาถึงสิบเก้าปี สร้างสรรค์มัสยิด และทำให้มัสยิด มีชีวิตชีวาขึ้น จะมีก็แต่เพียงผู้ที่อีมานศรัทธาต่ออัลเลาะห์ และวันสุดท้าย เหลือนั้นก็ละไว้เป็นที่รู้กัน นั่นก็หมายความว่าผู้ที่จะมาทำนุบำรุงมาสร้างมัสยิด มาทำให้มัสยิดมีชีวิตชีวาด้วยการ ทำอามัลอิบาดะห์ ก็คือผู้ที่อีมานศรัทธา และผู้ที่ปฏิบัติตามหลักการของศาสนา อีกทั้งยังมีความยำเกรงแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺเท่านั้น พวกเขาเหล่านี้แหละจะเป็นผู้ที่ได้รับการชี้นำสู่หนทางที่ถูกต้อง อัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงสถาบันมัสยิดไว้ตรงนี้ก็เพื่อให้เราได้ สำนึก และขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้เราได้มีมัสยิด ไว้เป็นสถานที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ และที่สำคัญยิ่ง เราอยู่ในประเทศไทย เป็นประเทศที่ มี ศาสนา อยู่ร่วมกันหลายศาสนา ที่ทางการให้การรับรอง มีอยู่ห้าศาสนา นั่นก็คือศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นผู้คนส่วนใหญ่เป็นศาสนาที่ผู้คนส่วนใหญ่ของประเทศ นับถือ สองก็คือศาสนาอิสลาม ซึ่งมีผู้คนนับถือในอันดับที่รองลงมา สาม คือศาสนาคริสต์ สี่ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และห้าคือศาสนาซิกข์ ทั้งห้าศาสนา อยู่ภายใต้ อุปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งดำรงเป็นผู้ เป็นอัครศาสนูปถัมภก ให้ความ ช่วยเหลือให้การเกื้อหนุนให้การอุปการะ แก่ทุกศาสนาโดยเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้น ประชาชนคนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตาม จึงสามารถอยู่ร่วมกันได้ ภายใต้ การอุปถัมภ์ ในฐานะที่พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น เป็นอัครศาสนูปถัมภ์ ของทุกศาสนา เราจะเห็นได้ว่ามุสลิมเราได้รับความ เอื้ออนุเคราะห์ในหลายๆเรื่อง ในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ แม้ว่าพวกเราจะออกเงินกันเอง เก็บของรอมริบเอาไว้ มีเงินมีความสามารถที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ แต่ทางรัฐก็ให้การสนับสนุน ส่งหน่วยพยาบาล แพทย์พยาบาลไปดูแล คนที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ จนกระทั่งเดินทางกลับ และเอื้ออำนวยความสะดวกในด้านการเดินทาง เช่นให้มีเครื่องบิน ไปรับส่ง จาก นราธิวาส จากหาดใหญ่ บางปีก็จะมีจากภูเก็ตจากกระบี่ ก็แล้วแต่ ในปีไหนที่จะ มีการ เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ตามจำนวนของผู้ที่เดินทางในแต่ละจังหวัด แม้ว่าค่าเครื่องบินเนี่ยผู้เดินทางก็เป็นผู้ออกเองแต่ทางรัฐให้การสนับสนุน ให้ความสะดวกสบายในเรื่องต่างๆเหล่านี้ ดูแลจนกระทั่ง เดินทางกลับมา มัสยิดนูรุลมูบีนแห่งนี้จนเป็นผลสำเร็จแล้วก็สวยงาม ให้แก่หมู่บ้านแห่งนี้ นะครับที่ แหลมทองหลางแห่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ได้ ร่วมมือร่วมใจกัน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับจังหวะนี้ครับญาติเรียนเชิญท่านประธานได้ครับเชิญเลยฮะ ครับขณะนี้ท่านประธาน ในพิธีอาจารย์อรุณบุญรัฐมนตรีจะได้เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายนะครับ
إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
فتحنا لك فتحا مبينا.
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอส่งโปรดทุกท่านนะครับมีการ
ของจังหวัดตราด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านประธานสมานอาดัมนะครับเราก็ขอขอบคุณท่านประธานอรุณบุญชมได้มาร่วมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ร่วมกันกับผม นะครับแล้วก็เมื่อถึง พิธีการแล้วก็จะมอบเวทีให้กับท่านนะครับตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของร้านอาหารแล้วก็เชิญชวนบรรดาพี่น้องที่เดินทางเข้า